เปิดหลักฐานสุชินรวย หกสิบหก ล้าน ถูกรางวัลที่ หนึ่ง สองงวดติดจริง เพจลอตเตอรี่พลัสเปิดหลักฐาน คุณสุชินรวย หกสิบหก ล้าน ถูกรางวัลที่ หนึ่ง สองงวดติดจริงๆ ไม่ได้มโนสร้างเรื่องขึ้น จากกรณีผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกหก ซึ่งทางเพจลอตเตอรี่พลัสได้ประกาศว่าผู้โชคดีงวดนี้ คือคุณสุชิน ถูกรางวัลที่ หนึ่ง จำนวน ห้า ใบ รวมเป็นเงิน สามสิบ ล้านบาท ซึ่งก็คือคนเดิมกับที่ถูกรางวัลที่ หนึ่ง ไปแล้ว เมื่องวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกหก เป็นจำนวน หก ใบ รับเงินไป สามสิบหก ล้านบาท รวมแล้วคุณสุชินถูกรางวัลที่ หนึ่ง กับลอตเตอรี่พลัสไป หกสิบหก ล้านบาท โดยต่อมามีหลายคนเกิดความสงสัยว่าคุณสุชินนั้นถูกรางวัลที่ หนึ่ง กับลอตเตอรี่พลัสจริงหรือไม่ เพราะโอกาสถูกในลักษณะนี้เรียกว่ายากเหลือเกิน ขนาดรางวัลที่ หนึ่ง ใบเดียวยังน้อยคนนักที่จะมีดวงรับโชคเช่นกับคุณสุชิน ล่าสุดน็อตลอตเตอรี่พลัสได้ออกมายืนยันว่าสุชินถูกหวยสองงวดรอบติดกัน รับ หกสิบหก ล้านบาท ไม่มีเฟก พร้อมแชร์คลิปวงจรปิดขณะออกรางวัล ยืนยันไม่ได้มีการเตรียมการ หรือมีบุคคลภายนอกเข้าไปเกี่ยวข้อง มีเพียงพนักงานจอมีเพียงพนักงานจอมอนิเตอร์ และตัวแทนสื่อมวลชน รวมอยู่ด้วย ขณะที่มีการออกรางวัล ทั้งนี้ลอตเตอรี่พลัสได้ไปลงบันทึกประจำวันเกี่ยวกับการถูกรางวัลที่หนึ่งครั้งนี้ ที่สน.ทองหล่อด้วย